สวัสดีครับ นี่คือ insight News เล่าข่าวการเมือง
อิ๊งอ้อนขอคะแนนเฟิร์สโหวตเปิดใจเลือกเพื่อไทยแบบไม่มีอคติ ลั่นฐานะลูกสาวรับได้ หากทักษิณกลับมาติดคุก ชี้คุณพ่อเป็นคนเลือกเอง เมื่อเวลา 10:45 น.วันที่ 13 พฤษภาคม 2566 ที่ลานพาร์คพารากอน นางสาวแพทองธารชินวัตร แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทย และหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยกล่าวว่า อยากฝากคนรุ่นใหม่ที่ลงคะแนนครั้งแรก อยากให้เปิดใจให้กับพรรคเพื่อไทย พรรคเรายาวนานมากว่า 20 ปี อาจมีคนมองหลายมิติ ทั้งยังเก่าอยู่และปรับตัวได้ดี แต่ที่เห็นชัดคือผลสำเร็จของนโยบายที่เราได้ทำมาในอดีต อยากให้คิดแบบไม่มีอคติกับพรรคการเมืองใดๆ ลองคิดว่านโยบายไหนตอบโจทย์ เราทำให้ประเทศก้าวไปข้างหน้าได้อย่างแข็งแรง และใครหรือพรรคการเมืองไหนที่มีศักยภาพ ตนยังจำได้ว่าตอนใช้สิทธิ์ครั้งแรกภูมิใจ ก็อยากให้ออกมาใช้สิทธิ์กันมากๆ วันนี้พวกเราพร้อมเข้าทำเนียบ ขอให้เลือกตั้งแลนด์สไลด์ทั้งพรรค เมื่อถามว่าครั้งแรกที่ได้เลือกตั้งกับวันนี้ที่มาลงสมัครเป็นแคนดิเดตนายก ความรู้สึกต่างกันหรือไม่ นางสาวแพทองธารกล่าวว่า ครั้งแรกที่ได้เลือกตั้ง เราเชียร์คุณพ่อและคนในพรรค แต่วันนี้อินมากกว่าเดิม ตอนนั้นอินแล้วแต่ตอนนี้รู้สึกกว่า เราจะต้องผ่านไปด้วยกัน เมื่อถามว่าหากพรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่ง คาดหวังว่าสว.จะเลือกแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยเป็นนายกหรือไม่ นางสาวแพทองธารกล่าวว่า คาดหวังอยู่แล้ว แต่หากตนเป็นหนึ่งในสว.ตนก็ต้องเคารพเสียงประชาชน และหวังว่าสว.จะเป็นเช่นนั้น เมื่อถามว่าการปราศรัยใหญ่ในวันที่ 12 พฤษภาคม ได้พูดถึงการเคียงข้างของประชาชนต่อต้านรัฐประหาร วันนี้เชื่อว่าคนที่ยังลังเลหรือไม่เชื่อมั่นพรรคเพื่อไทย จะตัดสินใจเทคะแนนให้พรรคเพื่อไทยหรือไม่ นางสาวแพทองธารกล่าวว่า ตนคิดว่าประชาชนส่วนใหญ่ที่ได้ยินสิ่งที่ตนพูด น่าจะเข้าใจความตั้งใจของตนและพรรคเพื่อไทยดีขึ้น ซึ่งตรงกับความคาดหวังว่าให้เข้าใจในความจริงใจว่ารู้สึกอย่างไร คิดอย่างไร ทั้งนี้ถ้าคนที่ได้ฟังเปลี่ยนใจมาเทคะแนนให้พรรคเพื่อไทยจะดีใจมาก หวังให้พรรคเพื่อไทยเข้ามาแก้ปัญหาให้คนไทยทั้งประเทศ เมื่อถามว่าจากที่ได้พูดถึงนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกเมื่อวานนี้นายทักษิณจะได้กลับไทยในเดือนกรกฎาคมตามที่กล่าวมาหรือไม่ นางสาวแพทองธารกล่าวว่าคุณพ่อพูดอย่างนั้นนะคะแต่ไม่ได้คุยกันในรายละเอียดมากจริงๆเรื่องเดือนคุยกันแล้วคุณพ่อทวิตออกมารู้สึกว่าอาจจะบวกลบนิดหน่อยหรือไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน ยังไม่ได้คุยกันในรายละเอียดแต่ที่พูดบนเวทีวานนี้เหมือนเป็นสายของกำลังใจที่โทรมาก่อนที่ลูกสาวจะขึ้นเวที เมื่อถามว่าในฐานะลูกสาวจะทำใจได้หรือไม่ถ้านายทักษิณกลับมาแล้วจะต้องติดคุก นางสาวแพทองธารกล่าวว่าถ้าเป็นการตัดสินใจของเขาเราก็ยอมรับได้ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily News ออนไลน์
อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ